สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้ช่วงบ่ายนะคะ นี่ก็ มา เปิดน้ำนะคะ หลังจากที่ไม่ได้มา ไม่ได้มาสองวันนะคะ ค่ะติดภารกิจนะคะสองวันนี้ไม่ได้มานะคะ ก็จะปิดระบบน้ำด้านล่างไว้นะคะ วันนั้น วันนั้น สองวันที่แล้วนะคะ มาเปิด เดี๋ยวไปเปิดระบบข้างบนก่อนนะ เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวค่อยมาปิดเนาะปิดไปสองแถวแล้ว ไม่ได้มาสอง สองวันนะคะ ไม่ได้มา นี่เปิดระบบน้ำไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปปิดข้างล่างนะคะ หนึ่งสองสาม สี่ หก เอาหกแถวนะคะ เดี๋ยวไปปิดด้านล่างไว้ก่อนนะคะ นี่เปิดหกแถวแล้ว ต้องเปิดก่อนแล้วค่อยไปปิด ช่วงบ่ายนะคะ ช่วงบ่ายวันนี้ แบ่งเวลา แบ่งเวลามา <laughs> มาเปิดน้ำนะคะ นี่ปิดไว้ก่อน พอเปิดข้างบนนะคะ เรียบร้อยเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ชมก่อนนะคะ กลับกล้องให้ชมก่อน ชุ่มฉ่ำมากเลยนะคะ แถวนี้ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ หน้าแล้งก็ถอดยอดนะคะ เพราะว่ามีน้ำ ยางนี้จะถอดยอดตลอดนะคะ เพราะว่ามีน้ำนะคะ คุณน้าบอก อือหือ โอ้โห ตัวนี้สงสัยน้ำจะแรงนะ ต้นนี้เป็นไงบ้าง <laughs> ต้นนี้นี่มาซ่อมใหม่นะคะ เดี๋ยวน้ำก็คงลดมั้งเนาะ หรือน้ำเยอะไปหรือเปล่า นี่ นี่ไม่ได้มาปิดไงคะ สองวัน ปกติแล้วนี่จะมาเปลี่ยนวัน <laughs> แต่ว่าสองวันนี้ติดภารกิจนะคะ ยุ่งมาก ก็เลยไม่ได้มานะคะ อ่า น้ำก็เลยจะเยอะไปหรือเปล่า ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวมันก็แห้งนะ นิดว่ามันหน้าแล้งอยู่ เดี๋ยวก็แห้งเนาะ เดี๋ยวก็แห้ง กิ่งออก ฝั่งนี้มันจะไม่ค่อยขึ้นนะคะ อ๋อ ตัวนี้ปิดแล้วก็ยังไหลอยู่ น้ำมันจะค้างสายยางนะ เห็นไหมคะ สองกิ่งแล้ว อันนี้ข้างแถวนี้มันจะไม่ค่อยสวย ไม่ค่อยขึ้นด้วยนี่ไง นี่จะหาต้นมาเปลี่ยนอยู่เนาะ แต่ยังไม่มีเวลาไปเลย ดูแถวนี้นะคะ ได้มาแล้วก็เดินสักหน่อยนะคะ <laughs> เดินดูแถวยางว่ามันมีต้นที่เราจะได้แตกกิ่งออกมาไหมนะคะ แถวนี้มันไม่ค่อยขึ้นนะคะ มันจะมาขึ้นหน้าแล้งนี่แหละ ต้นนี้สงสัยไม่เหลือ <laughs> สองต้นนี้นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร สองสามต้นนี้ มันไม่ค่อยขึ้น มันจะเป็นต้นเก่า ไม่แตกยอด ต้นนี้ก็พยายามดูแลอยู่นะคะ ต้นนี้เห็นไหมคะ พยายามอยู่แต่มันก็ขึ้นเร็วนะคะ เนี่ย แตกยอดแล้ว เราต้องดูก่อนนะคะ เนาะ ถ้ามันไม่แตกยอดนี่ก็จะเปลี่ยน สามสี่ต้นน่ะ ต้นนี้อันนี้ก็พยายามมาเลยก็แตกยอดเห็นไหมคะ แตกยอด ต้องดูก่อนเผื่อมันจะแตกยอดเนาะ ต้องดูก่อนนะคะ อันนี้ยังแตกอยู่เลย เพิ่งแตกยอดนะคะ เนี่ย เพิ่งถอดยอด โอ้ต้นนี้ไม่มีใบเลย ตายหรือเปล่า อ๋อยังยังยังแต่สงสัยจะเปลี่ยนเนาะ แล้วอีกต้นหนึ่งหลายต้นอยู่นะคะ มันไม่โต เลยค่ะ ก็จะเปลี่ยนออก โอ้ดู ผลของการไม่ได้มา ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้มาดูน้ำ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกนะคะสองวันโอ้โหชุ่มฉ่ำมากเลยแถวนี้ อ้าวแต่ตัวนี้ไม่ออกนะ อ๋อออกไม่เยอะ ออกไม่เยอะแต่ก็พอชุ่มอยู่ สงสัยไม่ได้มามาปรับหัวน้ำ โอ้ต้นนี้ตอนแรกนี่ว่ามันจะตายนะคะ ไม่ตายแล้วมั้งถอดยอดอยู่นะ ว่ามันใบเหลืองนะคะ เพราะว่าเวลา ดาหญ้าแล้วโดนรากมัน โอ้ถอดยอดแล้ว ไม่ตายมั้งไม่ตายแล้วนะ อุดมสมบูรณ์มากเลยน้ำ ตรงนี้โอ้โหสายยางหลุดหรือเปล่า โอ้จริงๆด้วย อืม สายยางหลุดฝั่งนั้นก็ไม่มีน้ำนะสิ โอ้ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ นี่ทำสายยางก่อน สายยางหลุดนะคะเส้นนี้โอ้ไม่ได้มาไม่น่าละน้ำไหล <laughs> โอ้โห ดูดูนะคะ เดี๋ยวดูก่อนเป็นยังไงบ้าง โอ้ขนาดสองสามวันไม่ได้มาดูนะคะ เป็นไรหรือเปล่า โอ้เป็นไรมั้ย ไม่มีน้ำเนาะเพราะว่าสายยางหลุด สายยางหลุดเลยไม่มีน้ำนะคะแถวนี้ แห้งเลยนะคะเพราะว่าสายยางมันหลุดเนาะ สายยางหลุด <laughs> นี่ไม่ได้มาดู ว่าอยู่คิดถึงสวนยางอยู่นะคะ เวลายุ่งๆวิ่งดินนะคะนี่ก็เลยไม่ได้มาดูเนาะถ้าน้ำแรงมันจะแบบนี้ถ้าแดดแรงนะคะ ถ้าแดดแรง มันจะดันสายยางแรงเนาะมันก็เลยหลุด เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะ ตอนเที่ยงเนาะมันจะแดดแรงนะ โอ้พลาดไปได้ไงเนี่ยไม่เจอไม่เห็นเนี่ย อืม ไม่เป็นไรหรอก แต่ยางหลุดแน่นอนเลย แถวที่สี่กับแถวที่ห้าเนาะสายยางมันชอบหลุดนะ แถวที่สี่กับแถวที่ห้าสายยางชอบหลุดจริงๆ โอ้ตรงนี้ นี่ค่ะ นี่ก็ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา เดี๋ยวต่อก่อนนะคะ ค่ะต่อเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ นี่ไม่ได้เอาที่มัดมาเนาะไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่แถวที่ห้าเนาะ เดี๋ยวค่อยมา แถวที่ห้า โอ้โหสายยางหลุดตรงนี้ก็มี ตรงไม่มีก็จะไม่มีนะคะทีนี้ ผลเสียของการไม่มาดูก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ อือหือ มันจะเป็นแบบนี้แถวนี้มีไงแถวด้านหลัง ไม่มีเพราะว่าสายยางมันหลุดไม่เป็นไร โอ้ย เดี๋ยวนะ มองมองอาจจะดูมีกิ่งด้วยตรงนี้ ใช่ไหม อืมนี่ไง ไม่เป็นไรนี่จะจำมันแล้วก็ เดี๋ยวค่อยเปิดใส่ใหม่เนาะ เดี๋ยวรอให้มันแห้งก่อนนะคะ รอให้มันแห้งก่อน อ่อนๆนะคะก็จะเด็ดออกง่าย ห้าแถวที่ห้า เดี๋ยวจำแถวที่ห้า โอ้ตาย ตรงโน้นโอ้โหเดี๋ยว ค่ะนี่เราออกแล้ว เดี๋ยวให้น้ำมันแห้งก่อนนะคะพรุ่งนี้ค่อยมาเปิดแถวที่ห้า แล้วก็เอาลวดมามัดด้วย เผลอๆอาจจะเป็นตอนเย็นนะคะถ้าว่างนะคะ นี่ดูก่อน อืม กิ่งออกไหม ส่วนมากก็จะมีค่ะ อืม ค่ะ นี่ก็ต้องรีบไปดูงานด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูใหม่อีก ถ้าไม่ตอนเย็นก็พรุ่งนี้เช้านะคะ จะพยายามเนาะ ค่ะ ถ้าไม่พรุ่งนี้ <laughs> ถ้าไม่ตอนเย็นก็จะพรุ่งนี้เช้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ดูแล้วเจ็ดแถวนะคะ เดี๋ยวมาดูอีก แต่แถวที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวนี่จะหมายไว้นะคะ นี่จะเป็นคนไม่ค่อยจำเท่าไหร่ แถวนี้จะหมายไว้ก่อน หมายไว้ก่อน เพราะว่ามันมีแต่น้ำแต่ฝั่งนี้นะ มันสายยางมันหลุด เดี๋ยวให้มันแห้งก่อนนะคะ ให้เพื่อนมันแห้งก่อน พรุ่งนี้ให้น้ำมันแห้งก่อน เดี๋ยวนี้จะมาเปิดใส่ใหม่นะคะ พรุ่งนี้ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็เอาเจ็ดแถวก่อนนะคะ นี่มาเปิดน้ำแล้วก็จะกลับแล้วไปดูรถดำนะคะ เพราะว่าวันนี้ วันนี้นะคะ นิดก็วิ่งดินเหมือนกันนะคะ แต่วิ่งไปที่ห้วยน้ำเที่ยงนะคะ ไม่ได้ย้ายบ่อ ตอนแรกว่าจะย้ายบ่อไม่ย้ายนะคะ วิ่งแต่สรศรีไปห้วยน้ำเที่ยงเลยนะคะ ก็สี่ร้อยเกตเนาะ สี่ร้อย แล้วก็ใช้รถไถด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ช่องนิตยาชาแนลบ้านซอ สวัสดีค่ะ